กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำหวาด ชาแนล เด้อ มาพบมาเจอกับคำหวาด ชาแนล คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้คำหวาดก็สิมาพูดคุยโอ้ลมกับ เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่ผู้ใหญ่ใจดีกันเบิดสู่ผู้สู่คน ที่เข้ามารับชมกดติดตามช่องคำหวาด ชาแนล เด้อ พี่น้องจั่งใดช่วงนี้อากาศหนาวแหน่บ่ มีผู้ใดอาบน้ำแหน่บ่พี่น้องเอ้ย คำหวาดกำลังอาบน้ำแล้วเมื่อกี้เด้อพี่น้องเอ้ย หนาวแรงอีหลีเด้อ อีกบ่นานสามสี่วันก็สิเข้าสู่ปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอให้ เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีที่กลับบ้านก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยเด้อ กลับบ้านไปยามพ่อแม่ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย ให้ฮอดจุดหมายของทุกท่านที่ฝันไว้เด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดก็บ่มีหยังหลายดอกสิเว้ากับพ่อแม่พี่น้อง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้คำหวาดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากคำหวาดทำคลิปลงไปก็กระแสตอบรับดีอยู่เด้พี่น้องเด้ คนเบิ่งก็หลายอยู่เด้ ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องคำหวาด ชาแนล แหน่เด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดก็สิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งตามคำหวาดที่เว้าไว้หั้นแหละ ถ้าได้ไปเที่ยวไปทำบุญไปตลาด คำหวาดก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งเด้อ ถ้าคำหวาดทำคลิปออกมาบ่ดีก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ คำหวาดก็สิพยายามทำคลิปให้ออกมาดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับได้ชมคลิปของคำหวาดเด้อ แล้วก็ฝากพ่อแม่ช่วย เบิ่งคลิปให้จนจบแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้คำหวาดแหน่เด้อ เพื่อเป็นการสนับสนุนคำหวาดในการทำคลิปต่อไป ให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับได้ชม ถ้าคำหวาดเว้าในคลิปที่ว่าเว้าบ่แรง เว้าผิดพลาด เว้าบ่ถูก ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆกันเบิดสู่ผู้สู่คน ที่เข้ามารับชมกดติดตามคลิปคำหวาดตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็อากาศอยากสิหนาวๆ ยังสิหนาวๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อากาศนี่หนาว ถือว่าก็หนาวบ่แรง ก็ลดลงมาอยู่ประมาณหนึ่ง ก็ถือว่าช่วงสิเข้าปีใหม่เนาะ ปีใหม่ ปีใหม่สากลบ่พี่น้อง อากาศก็สิหนาวๆหั้นแหละ ถ้าอยู่ภาคอีสานเราก็น่าจะยังหนาวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ภาคอีสาน ภาคอีสานก็น่าจะหนาวปกติจนน่าจะหนาวจนหมดสิ้นเดือนนี่ล่ะ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านหลังไปหลิ้นปีใหม่อยู่ที่บ้าน ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางตลอดปลอดภัย ขอให้ถึงจุดหมายที่ฝันเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าคำหวาดเว้าแบบว่าเก้อๆกากาก็คำหวาดขอโทษเด้อ เพราะว่าคำหวาดกำลังเปิดช่อง ยูทูป ใหม่ๆ คำหวาดก็เว้ายังบ่ทันเก่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็ต้องสิพยายามเรียนรู้ต่อไป แล้วก็พยายามทำคลิปออกมาให้ดี ให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับได้ชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคำหวาด ชาแนล ให้แหน่เด้อ คำหวาดก็บ่มีหยังหลาย คลิปนี้ก็สิมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องเราที่เข้ามารับชมกดติดตามคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้คำหวาดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีแรง สุขภาพเข้มแข็ง ร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดก็สิจบคลิปไปแล้ว สิกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชม กดติดตามคลิปคำหวาดเด้อ คำหวาดก็สิจบคลิปไปแล้ว